เมื่อครั้งหนึ่งป่าต้นน้ำในภาคเหนือถูกบุกรุก พระองค์ทรงเห็นว่าไม่ใช่เพราะคนไม่รักป่า แต่เพราะเขาอยู่ไม่ได้หากไม่มีที่ทำกิน พระองค์จึงมีพระราชดำริทำให้เกิดโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริง โครงการนี้ทรงเริ่มจากการให้คนมีบ้าน มีอาชีพและมีน้ำใช้ ปลูกป่าสร้างฝายเก็บน้ำไว้หล่อเลี้ยงชีวิต เพราะพระองค์ทรงเชื่อว่าถ้าหากคนอยู่ได้ป่าก็อยู่ได้ และเมื่อป่าอยู่ได้แผ่นดินก็จะอยู่ร่มเย็น วันนี้ป่าหลายผืนที่เคยร้าง กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ คือแบบอย่างของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ที่เริ่มต้นจากพระเมตตา และหัวใจของความพอเพียง ทีมงาน Holysai ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผู้ทรงปลูกทั้งป่าในแผ่นดิน และหัวใจแห่งความรักธรรมชาติไว้ในคนไทยทุกคน